เออ อ่ะสวัสดีนะคะใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้หน่อยนะกดแชร์ อ่าถือว่าทำบุญกับเจ๊ก็แล้วกันนะทำบุญให้เจ๊นะกดแชร์วันนี้ทำบุญให้เจ๊ก็แล้วกันอ่ะเลเวลให้ให้ให้แม่แม่ฟังนะรัฐบาลงวดนี้นะคะมีแปดมีเก้าแน่นอน เพราะว่างวดที่แล้วเก้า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 สี่แล้วก็ แปดสี่ เจ๊เชื่อว่าแปดกับเก้าเนี่ยต้องทิ้งในเดือนธันวาแน่นอนนะคะ อ่ะโอเคลุยนะลุยมาวิเคราะห์กัน เจ๊ขออนุญาตตัดเก้าหกนะคะ ตัดเลย ตัดออกอย่างรุนแรงพี่น้องคะ ตัดออกอย่างรุนแรงออกยากมาก ออกยากมากนะคะ ออกยากเวอร์อ่ะ ขออนุญาตตัดนะตัดแปดสอง พรุ่งนี้นะอย่าลืมนะแจกตังค์นะเธอ เนี่ยพอบอกว่าพรุ่งนี้แจกตังค์ไม่แชร์แล้วเลิกแชร์แปดสอง แปดสองตัดนะ เก้าสองอนุญาตตัดนะคะ งวดนี้ ตัดนะตัด อ่ะตรงไหนตัดอีกไหมคะ ตัดไหมคะตัดนะชอบตัวไหนมากที่สุดถามหน่อยในนี้ ขอขอถามจากความชอบก่อนอันนี้เราวิเคราะห์กันเรามาคุยกันดีกว่าแล้วพูดอย่างนี้เราว่าเรามาคุยกัน อ่า บางครั้งเราก็ต้องอ่ะน้องแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนทัศนคติเจ๊น่ะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบแบบว่า ฟังฉันนะฟังฉันสิไม่ ฟังคนอื่นด้วยเออ จะบอกว่าเอ้ยฉันให้ตัวนี้เธอต้องตามตัวนี้ไม่บางครั้งก็ฟังคนอื่นเขาบ้าง เออสมาชิกนี่แหละเก่งกว่าฉันอีกฉันจะบอกให้ เออ ถูกทุกงวดสมาชิกเนี่ยแต่เลขไม่รู้เอาเลขไหนมาเล่นกัน อ่ะเนี่ยเอาจริงนะแปดศูนย์แปดหนึ่งเนี่ย นี่จะขนลุกจะบอก พูดแล้วขนเยี่ยวลุก คุณแม่ขนลุกมากวันนี้ไป ซี เอ็ม ซี มา นี่ไป ซี เอ็ม ซี มาวันนี้เดินทางไปที่พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมันพังบาพันหนูเป็นอะไรเนี่ยพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรนะคะมาขอโชคขอลาภนี่สวยไหมสวยมาก มองเผินๆคิดว่าอ้ำ ไม่ใช่อ้ำนะอ้ำอภิชาติไป ซี เอ็ม ซี มาแม่หนู ซี เอ็ม ซี ประมาณบ่ายโมงครึ่งแม่เชื่อไหมตกบ่ายสอง จีนบ่ายออกบนล่างเลยค่ะหนึ่งแปดสามหนึ่ง แล้ววันนี้ออกฮานอยด้วยค่ะแปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังพันมังกรนี่ไป ซี เอ็ม ซี มาแปดหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้อัดหนักเลยแปดหนึ่งเนี่ยอ่ะ อ่ะตัดตัวไหนแปดหกตัดไม่ได้นี่เลขเลขดังเข้ามาตลอดนะโผล่แน่นะไม่แน่เพอโผล่แปดเจ็ดเลขก็ไม่เอาพูดง่ายๆเนี่ยที่เหลือนะตัดไม่ได้เลย อ่ะเนี่ยตัดไม่ได้เลย ตัดไหมตัดไม่ได้เลยนะเอาไว้ก่อนอ่ะเก็บไว้ก่อนอ่ะมาทางนี้ อ่ะ มาทางนี้นะ ขออนุญาตมาทางนี้นะแปดสามเจ๊ขออนุญาตตัดนะคะแปดสามขออนุญาตตัดอย่างรุนแรง แปดสามขออนุญาตตัดนะ แปดสี่ตัดนะเพราะว่าหวยออกตัวเดิมคนด่าทั้งประเทศนะคะขออนุญาตตัดนะ อ่าแปดสี่ตัดนะแปดแปดตัดไหมคะเก้าสามขออนุญาตตัดนะคะเพราะว่างวดนี้เจ๊ดับสามค่ะ เก้าสี่ตัดเนาะเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่งจะงวดที่แล้วเพิ่งจะออกเนาะขออนุญาตตัดนะคะเก้าเก้าตัดได้เลยค่ะไม่เบิ้ลนะคะงวดนี้โนเบิ้ลค่ะแปดแปดตัดค่ะโนเบิลค่ะงวดนี้โนเบิลเก้าแปดแปดเก้าเลขอันเลขดังตัดค่ะสรุปว่าฝั่งนี้เจ๊ขออนุญาตตัดหมดเลยนะคะ อ่าฝั่งนี้ขอตัดหมดเลยนะ แปดสามเพราะว่าที่เจ๊ตัดแปดสามเพราะอะไรงวดนี้เจ๊ได้ดับสามมาสามดับค่ะงวดนี้สามดับแปดสี่ออกตัวเดิมไม่ได้ค่ะเพราะว่าถ้าออกตัวเดิมทุกคนด่าแน่แปดแปดตัดค่ะงวดนี้ไม่เบิ้ลค่ะงวดนี้โนเบิ้ลนะคะแปดเก้าตัดนะคะแปดเก้าที่สาเหตุที่ตัดเพราะเป็นเลขดังเลขเลขปิดเลขอันนะคะไม่สนับสนุนที่อยากเล่นมากเท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าถูกมาแล้วจะได้น้อยเก้าสามตัดค่ะเพราะบอกเพราะว่าบอกแล้วว่างวดนี้สามดับเก้าสี่ตัดนะคะเพราะว่างวดที่แล้วออกไปแล้วเก้าสี่เก้าแปดแปดอ่าในเก้าแปดก็ตัดนะเก้าเก้าอ่ะบอกว่าไม่เบิ้ลนะอ่ะโอเคสรุปว่าฝั่งนี้ตัดตัดหมดเลยเหลือเฉพาะฝั่งนี้จบ งวดนี้ยังไงก็มั่นใจว่าแปดกับเก้ามาแน่นอน แปดกับเก้ามาแน่นอนและจะบอกว่าถ้าแปดกับเก้ามานี่มาล่างเลยหลักแปดหลักเก้ามาถ้ามามาล่างเลยไม่มาบนนะคะงวดนี้แปดมาล่างเก้ามาล่างค่ะ งวดนี้แปดมาล่างเก้ามาล่างแน่นอนวันงวดนี้นะให้เล่นแปดเล่นเก้าที่ล่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่น่าไปบนแล้วนะคะ อ้าววันนี้ทำการบ้านงวดนี้ทำการบ้านหนักมากเพราะว่ารู้ตัวเลยว่าคนดูน้อยเพราะฉะนั้นแล้วต้องทำการบ้านให้หนักนะเก้าห้าเลขปิด มีสิทธินะเก้าห้าน่ะมีสิทธิ์อ่ะกดแชร์นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เจเน้นเลยนะเน้นให้เลยนะ นะคะอันนี้เน้นเน้นเลยนะ อ่ะเน้นแค่นี้แหละ ใครว่าเลขเยอะช่างเป็นเป็นเลือกเอาเอง เป็นเลือกเอาเอง เลขเยอะใครว่าเลขเยอะช่างฉันไม่สน ฉันเลือกฉันเลือกแค่นี้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวเนี่ย ไม่เยอะนะจริงไม่เยอะเลย อุ้ยบอกเยอะเลยค่ะแล้วเล่นล่างอย่างเดียวไม่ต้องไปเล่นเลยบนน่ะเล่นล่างไปเลย เก้าหนึ่งตัดอ่ะตัดค่ะ โควิดประมาณเนาะเก้าหนึ่งนะเออ เก้าแปดงวดนี้หลัก มันมาสิวะ คือมั่นใจไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วเนี่ยมันคือมันมั่นใจอยู่ในปากมากๆเลยแบบ มันมาสิวะอ่ะเก้าหนึ่งตัดให้ไม่น่ามาแล้วล่ะเก้าหนึ่งอ่ะพิมพ์เลขประมูลมา พิมพ์เลขประมูลมา อ่ะแคปนะ capture ค่ะใครแคปแล้วกดแปดค่ะ อ่ะ งวดนี้วิ่งแปดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอางัวไปขายได้เงินมาจะเอาไปวิ่งแปด Capture กดแล้วกดแปดค่ะ แทงได้นะคะ อ่ะแคปค่ะ แหมให้หนูเฉลยเองนะอย่าเพิ่งไปบอกใครเขาล่ะ แคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบอ่ะแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยอ่ะรวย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  ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยนะจ๊ะ ผู้ใดแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยค่ะใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยนะคะ ให้หนูบอกเองเฉลยเองนะอ่ะแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยขอทุกคนโชคดีค่ะ สถิติหวยรัฐบาลไทยที่ออกวันพุธ เดี๋ยวค่อยบอกอ่ะแคปแล้วพิมพ์คำว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกสถิติหวยรัฐบาลไทยที่ออกวันพุธว่าเลขอะไรมาเยอะที่สุดเดี๋ยวจะบอก ของจริงนะจ๊ะของจริงนะ ของจริงไม่จกตาเพราะว่าเขียนแบบเดิมแบบ เออลอกเก่งมากซีหลอกกันเก่งมาก นะใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยใครพิมพ์คำว่ารวยงวดนี้ขอให้รวยรัฐบาล ใครพิมพ์คำว่ารวยงวดนี้ขอให้รวยหวยรัฐบาล ใครพิมพ์คำว่ารวยงวดนี้ขอให้รวยรัฐบาล ใครพิมพ์คำว่ารวยงวดนี้ขอให้รวยรัฐบาลสามตัวตรง นี่จะไปเอาเลขวิ่งกันเลยเหรอเอาเลขประมูลกันอย่างเดียวเลยเหรอไม่เอาเลขวิ่งไม่เอาเลขสูตรไม่เอาเลขอะไรกันเลยเหรอคือขายดีอยู่เลขประมูลเลขเดียวนะนะเออ อ่ะ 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 สามพันเจ็ดร้อยคนตรงนี้นะคะสามพันเจ็ดร้อยคนตรงนี้นะ อ่ะ capture ค่ะ งงไหม งงไหมคะอ่ะงง เก้าแปดห้าศูนย์สามเจ็ดอันค่ะทำไมเจ๊ไม่แจ้งเตือนอ๋ออันนี้เป็นเพจใหม่ค่ะแม่ ตำราแทงหวยไง อ๋อไม่ไม่ค่อยเข้าใจค่ะไม่ไม่เอาอุ๊ยเอาตรงนี้ก่อนใช่ค่ะแนวทาง อ๋อ ตอนนี้บาทหกสิบค่ะเจ๊อ่ะ อ๋อคุณแม่เพจนี้มันไม่แจ้งเตือนนะคะเพราะว่าเพจนี้เป็นเพจใหม่นะงงไหมคะ อ่ะใครแคปแล้วพิมพ์คำ ตรงม่านคล้ายๆค่ะเจ๊ ไม่งงนะงงไหมงงไหมไม่งงวิ่งรูดแปดกับเก้าบนวิ่งหกกับเจ็ดร่างวิ่งแปดกับเก้า รอบนี้ชอบค่ะคุยสนุกดีอารมณ์ดีขอบพระคุณค่ะ ทำไมมีห้าร้อยทำไมมีห้าร้อยไม่รับ ทำไมมีห้าร้อยไม่รับ อะไรวะแม่หนูงงค่ะทำไม มีห้าร้อยไม่รับ คืออะไรทำไมมีห้าร้อยไม่รับ อันนี้ไงสามตัวหนูให้แบบนี้ทุกทุกงวด ตารางทักษะเข้าทุกงวดอ่ะให้ดูตารางทักษะดีๆ ตารางทักษะงวดที่แล้วเข้า เก้าสี่สี่เก้า จับดีๆตารางทักษะเข้างวดที่แล้วเก้าสี่ งงไหมอ่ะงงไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตหันหลังแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปดูผ้าม่านก่อนเขาบอกมึงกับตุ๊กแก ตุ๊กแก ไม่มีอย่ามาอำนะ โตแล้วนะไม่ใช่เด็กจะมาหลอกกันห้าร้อยนี่เลขอันอ๋อ ไม่งงนะ อ่ะ โอเคค่ะ วันนี้ใส่บุ้งใส่บาทเด้อพี่น้องค่ะไปขอโชคขอลาภค่ะ